น้องไอโก้ทำแถวตรงสิลูก
bốn
ลิชชี่ถอย
Tới chiều
ถอยเร็ว น้องไอโก้ทำแถวตรงสิลูก เอาวางเก็บ เอาหัวมามาวางเก็บ ลิชชี่ถอย อ่อย อ่อย ลิชชี่ถอย น้องไอโก้แถวตรง แถวตรงทำยังไงล่ะ ลิชชี่ลงไปเลยนะ แถวตรง
ตรง
แถวตรง ไล่ชี้ไปชี้มันขึ้นมาไล่มัน เออเอามันถอยลงไป
เอา
แถวตรง เดี๋ยวจะหล่น ไหนแถวตรงใหม่ แถวตรงใหม่ ไหนไหนไหนแถวแถวตรงเขาทำไงกันเร็วเร็ว
ตรงตรง
เร็วสิแถวตรงเต้เอาแต่นอนอ่ะ ลิชี่ถอยดิ
ตรงตรง